สวัสดีครับ ขออภัยครับผมขออภัยครับผมตอนนี้กินข้าวอยู่นะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ผมว่าไมเคิล ตรงนี้ปะเครื่องมันอยู่ตรงไหนอะตรงนี้ปะเฮ้ยโดนล็อกว่ะ เฮ้ยแถบเฮ้ยเดเลทเหรอ นี่ไง ข้างหลังตัวที เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาปั่นไปเลยนะเอาจริง เราก็สกิลเฮล เจ็บครับเจ็บเจ็บคนละแผลสองแผล ผมฮิวก่อนนะ โอ้โหเจ็บเลย นี่พยาบาลก็ไม่น่าจะเสร็จแล้วแหละ นิดเดียว เพื่อนอยู่ไหนอะ เนี่ยเพื่อนเนี่ย หิวให้หน่อย หิวให้หน่อย เหมือนปาร์ตี้นี้เขาจะมาเล่นกันนะ แต่ผมไม่สนอะ ผมมาอย่างนี้แล้วกัน ตายยากปึ๊บ อีเนี่ย อีสัน อีเนอีเดแล้ว อีกูให้หิวให้ไม่หิว กูเสียพยาบาลฟรีเลยเห็นไหมอีนี่ อีสันอีนะอีเดแล้วอีเดี๋ยวกูจะมาช่วยมึงคอยดูนี่ โอ้โหสวย สวยดิอย่างเงี้ยสวย อี เอาละผมดูเช็คก่อน โอเค ไปเถอะมึงอะตายตายไปเถอะ โอเค ตัวนี้ดีนะครับคนนี้คือเราดีนะครับส่วนอีเนียนั่นนะครับมึงตายตายไปเถอะกูไม่ช่วยด้วย ปั่นอย่างเดียวครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งเครื่อง ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟไหมเนี่ยมีไฟฟ้าสถิตอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อไฟฟ้าอยู่นี่ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยดีนะ ขอให้อีเนียไม่รอดอ่ะอีเนี่ยน่าตายมาก ผมเสียพยาบาลฟรีเลย ช่วยก่อน อีเนียอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยอีเนียใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย อีห่าเนี่ยน่าตาย ไปตายดิมึงอะ มึงเห็นกูไหมน่าตาย ถอยจุถอยจุ ไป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  ไปแล้วยังไงครับเดเลดทำไมนายเล่นอย่างเงี้ย นี่ไงแล้วก็รอ ไม่ค่อยมีใครเปิดประตูเลยตรงนี้ ประตูเหรอ เออ ยังไงครับ73อยู่นี่อยู่นี่ นี่ไง
When I'm over all the songs you started, and the words won't be enough, and you won't.